ล่าท้าสยองคืนนี้จะพาทุกท่านมาพบกับสถานที่สุดเฮี้ยนที่นักล่าผีที่เคยมาล่าท้าผีต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าที่แห่งนี้เป็นที่ต้องห้ามและเฮี้ยนที่สุดและคืนนี้ผมอยู่กับคุณเคชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ตั้งแต่เด็กมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังกันครับ
เรื่องมันเริ่มมาหลายสิบปีก่อนนะครับ เมื่อก่อนที่แห่งนี้ชาวบ้านก็ใช้เดินทางจากหน้าหมู่บ้านลัดไปท้ายหมู่บ้านเป็นปกติ แต่เริ่มจากที่ยายตู่หรือชาวบ้านจะเรียกว่าอีตู่หญิงแก่วิกลจริตที่มาจากไหนไม่มีใครรู้ รู้แต่ว่าแกจะอยู่ตรงเพิงพักริมทาง ห่างจากที่นี่ประมาณกิโลนึงได้ครับ แต่เป็นหญิงบ้าที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ ตอนผมเป็นเด็กผมกลัวแกมาก มีผู้ใหญ่บางคนบอกว่าแกเป็นพวกเล่นคุณไสยมนต์ดำ พอวันหนึ่งมนต์แกมนต์แกเสื่อม ของก็เลยเข้าตัวแกนะครับ ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดคือชาวบ้านไม่เห็นแกหลายวันเข้า แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรคิดว่าแกคงไปอยู่ที่อื่นแล้ว แต่พอนานวันเข้ามีวันหนึ่งชาวบ้านใช้เส้นทางนี้ลัดไปตามปกติ แต่ได้กลิ่นเหม็นเน่าตรงมาจากบ่อน้ำ พอชาวบ้านไปเปิดบ่อน้ำดูก็เห็นร่างยายตู่เน่าเหลือแต่กระดูกภายในบ่อน้ำนั่นแล้วครับ
เป็นอุบัติเหตุน่ะเหรอครับ
แกผูกคอตายในบ่อน้ำนะครับ เออขอบอกไว้ก่อนนะครับ ที่นี่เป็นที่ที่เฮี้ยนมาก มีพระมาพรมน้ำมนต์แทบจะทุกเดือน ถ้าเกิดอะไรขึ้นผมไม่รับผิดชอบนะครับ
ครับตอนนี้ผมกับคุณเคก็จะเข้าไปข้างในเพื่อที่จะพิสูจน์กันนะครับ
เออมีเรื่องเล่านะครับ ตอนชาวบ้านพบศพ ชาวบ้านก็ช่วยกันเรี่ยไรเงินช่วยทำศพให้แก แต่พอหลายวันต่อมา ชาวบ้านก็เห็นยายตู่นั่งอยู่ตรงปากตรงบ่อน้ำแล้วก็กระโดดลงไป พอนานวันเข้าแกก็เริ่มเฮี้ยน พอตอนกลางคืนชาวบ้านกำลังจะเดินทางกลับบ้าน อยู่ๆยายตู่ก็กระโดดออกมาจากบ่อน้ำแล้ววิ่งไล่ชาวบ้านนะครับ พอนานวันเข้าชาวบ้านก็เริ่มไม่กล้าใช้เส้นทางนี้อีกเลย พอนิมนต์พระมาทำพิธีแต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น กลับยิ่งเฮี้ยนขึ้นไปอีก ชาวบ้านจึงช่วยกันปิดทางเข้าออก ตรงบริเวณบ่อน้ำนี่แหละครับ และทุกเดือนก็จะนิมนต์พระมาทำพิธีพรมน้ำมนต์นะครับ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ เอาคุณเค คุณเคจะไปไหน ความรู้สึกผมตอนนี้ มันเหมือนมีก้อนน้ำแข็งมาทาบตรงหลังผมทั้งก้อน เฮ้ยพี่ไอ้ตู่แน่จริงออกมาเลย ออกมาสิโว้ย ออกมาเลยออกมา ปรากฏตัวออกมา เฮ้ยพี่ไอ้ตู่แน่จริงออกมาเลย ออกมาสิโว้ย ออกมาเลยออกมา ปรากฏตัวออกมา